สวัสดีค่ะ มาอัปเดตอาการถุงทองนะคะ ตอนนี้แม่สามสีก็มานอนเฝ้าลูกนะคะ ถุงทองตอนนี้ยังไม่ได้อ้วกอีกนะคะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่กินอาหารนะคะ เขารู้สึกว่าจะนอนพักผ่อนอยู่แต่แต่ไม่ได้นอนหลับนะคะ นอนอยู่อย่างนี้ แม่สามสีก็มาเฝ้าลูกนะคะ นุกก็ดูเขาอยู่นะคะว่าเขาเป็นยังไง แต่ตั้งแต่ตอนที่นุกลงคลิป ล่าสุดเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ยังไม่ได้อ้วกอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ดูอาการเขาอยู่ วันนี้จะออกมานอนข้างนอกกับลูก เพราะว่าถ้าเอาเขาไปเข้าข้างในห้องเผื่อว่าน้องอ้วกใส่ในห้อง มันจะทำความสะอาดยากนะคะ ก็เลยเอา เดี๋ยวจะมาปูที่นอนตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะนอนเฝ้าเขาอยู่ข้างนอกนะคะ จะอยู่เป็นเพื่อนเขาอยู่ข้างนอก ดูแม่เขาก็มานอนเฝ้าเหมือนกับรู้ว่าลูกเขาไม่สบายนะคะ นุกไม่ได้เปิดไฟหลอดใหญ่นะคะ นุกใช้ไฟจากไฟจากโคมไฟเล็กๆนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าว แล้วเมื่อกี้ฝนก็ตกลมก็แรงมากนะคะ ก็เลยใช้ไฟหลอดเล็กๆเพื่อลดความร้อนและรังสีจากหลอดไฟทำให้ร้อนนะคะ ก็ดูอาการเขาอยู่ค่ะว่าเขาจะเป็นยังไง เวลาลูกไม่สบายนี่ก็ลำบากนะคะ ลำบากมาก ดีที่พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดนะคะ เวลาลูกไม่สบายนี่มันแม้แต่ข้าวเราก็ไม่อยากกิน กินข้าวก็ไม่อร่อย แล้วมันก็คิดคิด เคยเขาเคยเป็นหัดแมวไงคะ ถุงทองอ่ะสามสีอ่ะ คือตอนนั้นแบบโอ้โห ทุกอย่างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย สภาพจิตใจของของคนเป็นเป็นเราเป็นแม่อะไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะเป็นยังไง เพราะด้วยความที่เราก็เลี้ยงเขารักเขาเหมือนลูกนะคะ ตอนนี้นุกก็ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้นะคะ ได้ยินเสียงอะไรก็จะไปละ เนี่ยถุงทองก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ข้างนอกข้างนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะอัปเดตให้ดูอีกนะคะว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เป็นห่วงถุงทองค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ